จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวางอยู่ตรงนี้นานแล้ว ตั้งแต่ฝนเริ่มตก จนกระทั่งเกือบจะผ่านพ้นฤดูฝนแล้วนะคะ ของอะไรที่ใช้ดีและซื่อสัตย์ตลอดกาล คนเรามักมองไม่เห็นคุณค่า ทิ้งขว้าง วางเรี่ยราด วางอยู่ตามหลืบตามซอกที่มีแสงผ่านมานิดหน่อย คุณค่าก็อยู่ครบ นี่แหละจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของดีคู่สวน
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะมาฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อป้องกันเชื้อราให้กับต้นไม้ในช่วงหน้าฝนค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชาวสวนทุกคนต้องทำไว้นะคะ เพราะเป็นเรื่องที่ง่ายมากค่ะ แค่เรานำอาหารมาเลี้ยงตัวจุลินทรีย์ ใส่ลงไปในขวดที่มีน้ำและมีอาหารคือไข่นะคะนำไปตั้งตากแดด และเราก็ได้จุลินทรีย์มากมาย ซึ่งจะมาช่วยเราชาวสวนนะคะ ให้มีผลผลิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือไม้ยืนต้นค่ะ วิธีเก็บก็แสนง่ายดายนะคะ วางขวดที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ ที่มีแสงผ่านมาบ้าง ตามแถวไหนของบ้านของสวนได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก่อนนำมาใช้ จับขวดและมาเขย่าเขย่าก่อนนะคะ เพราะจุลินทรีย์จะนอนก้นอยู่ จะนอนอยู่ที่ก้นขวดนั่นเองค่ะ เขย่าเขย่าและนำไปใช้ได้เลย ง่ายไหมคะ เดี๋ยวเราไปใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อฉีดพ่นป้องกันโรคพืชต่างๆนะคะ ในช่วงหน้าฝน หากเราเพิ่งรู้จักการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อาจจะตวงนะคะ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร หากเราใช้ไปนานๆแล้วก็ใช้การกะเอาค่ะย่าจะผสมลงในถังใหญ่เลยค่ะ เพราะจะใช้เวลาฉีดพ่นนี้ก็จะฉีดหมดทุกต้นนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ก็จะใส่ลงไปในถังพ่นนะคะ ถังนี้ซื้อมาไว้ใช้พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้พ่นยาค่ะ ที่สวนยาย่าไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยค่ะ ฝึกให้ต้นไม้เขาแข็งแรงนะคะทำแบบธรรมชาติแต่พยายามดูแลให้ต้นไม้มีความแข็งแรง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยเสริมให้ต้นไม้เราแข็งแรงพอใส่ลงในถังเสร็จแล้ว เราก็สามารถฉีดพ่นได้ เพราะว่าละอองฝอยที่ปลายหัวฉีดนะคะ เป็นละอองฝอยที่ละเอียด สามารถไหลลงไปที่ซอกใบค่ะ ฉีดพ่นตามใบทุกต้นค่ะ เหมือนอาบน้ำให้ใบไม้เลย ไม้กระถางยิ่งไม้ใบสวยนะคะ ไม้ใบสวยนี่แหละสำคัญค่ะ หากเราดูแลไม่ดีอาจจะกลายเป็นเชื้อรานะคะ หากเป็นเชื้อราแล้ว อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าฝน ฉีด ป้องกันไว้เลยค่ะ อย่าให้มีเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ จากการสังเกตนะคะ หากเราฉีดบ่อยๆ ย่าย่าจะฉีดประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ ก็หากเราฉีดบ่อยๆนะคะ ต้นไม้ใบไม้ก็จะแข็งแรง ใบก็จะมีสีสดนะคะ เมื่อต้นไม้เราแข็งแรง ศัตรูพืชต่างๆ ก็จะไม่มารบกวน แทบจะไม่มารบกวนนะคะ ไม่ใช่ไม่มาเลย ก็มีบ้างละค่ะ พวกแมลงตั๊กแตนอะไรพวกนี้ยังมีนะคะ หอยนี่ก็ยังเจอบ้างค่ะ แต่ไม่มาก นี่ฉีดไปที่ใบทุกใบเลยนะคะเพื่อนๆ ตามซอกใบ ด้านบนใบ ด้านหลังใบ ทำอย่างนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะไม่เป็นโรคค่ะ เมื่อต้นไม้เราไม่เป็นโรค เราก็ไม่ต้องใช้ยาใช่ไหมคะ เราแค่ดูแลให้ปุ๋ยตามเวลา หรือเพิ่มด้วยจุลินทรีย์และน้ำหมักต่างๆ เพราะนั่นหมายถึงสุขภาพของเราด้วยนะคะ หากเราไม่ใช้ยา เราก็ไม่เสี่ยงว่า ยาที่เรานำมาใช้ จะมาสัมผัสที่ผิวเราใช่ไหมคะ ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ดูแลต้นไม้อย่างวิธีธรรมชาติ ก็จะทำให้เราเนี่ย มีสุขภาพที่ดีด้วย ส่วนวงบ่อนี้อยู่หลังบ้านนะคะ อยู่ใกล้ๆกับสวนผักกูด ยาย่าก็จะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันกับน้ำนะคะ คนให้เข้ากันดีแล้วก็ ตักแล้วก็สาดไปเลยค่ะ ที่ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆมือ สาดลงไปแบบนี้นะคะ ตอนแรกๆที่ยาย่าเพิ่งปลูกผักกูด ก็ไม่กล้าทำอย่างนี้นะคะ พอต่อมาต่อมารู้สึกว่าทำอย่างนี้เขาก็แข็งแรงดีนะคะ ก็เลย <laughs> เริ่มทำค่ะ ที่อยู่ใกล้มือก็ตักสาดตักสาดไปเลยอย่างนี้นะคะ ต้นไม่ช้ำค่ะ เพราะในการสาดเราก็ไม่ได้สาดเต็มแรงนะคะ เพื่อนๆลองทำดูสิคะ <laughs> แรกๆก็อาจจะไม่กล้าค่ะ แรกๆยาย่าก็เหมือนกัน ก็กลัวต้นไม้ช้ำ แต่ พอระยะหลังมีวันหนึ่งนะคะ ยุ่งมาก ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ ก็ลองตักสาดดู พอสังเกต 2-3 วันต่อมาต้นเขาก็เติบโตแข็งแรงดีค่ะ ก็เลยจะใช้วิธีนี้บ้างเป็นครั้งคราวเวลาเราเร่งรีบนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน เวลาฉีดพ่นหรือราดรด เราก็ฉีดลงไปในกระถาง ในวัสดุปลูกได้เลยค่ะ เพราะเมื่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปอยู่ในกระถาง หรือในวัสดุปลูก ก็จะเร่งการเจริญเติบโตของต้นพืช ทำให้ต้นพืชแข็งแรง และโตเร็วขึ้น เวลาราดรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือฉีดพ่นนะคะ ฉีดลงไปในดินหรือราดรดลงไปในดินได้เลยค่ะ เพราะจะทำให้ดินฟื้นดินมีชีวิตชีวานะคะ ดินฟื้นดินก็กักเก็บธาตุอาหารต่างๆไว้ให้กับต้นพืช ต้นพืชก็เจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ จึงเป็นที่มาของคำว่าของดีคู่สวน เพื่อนๆหลายคนคงมีกันแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ทำ ก็ทำไว้ใช้เถอะค่ะ คุ้มค่าจริงๆนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย